ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ดวงเฮงหยิบจับรับโชคใหญ่ 4 กลุ่มเลขท้ายบัตรประชาชน นะครับ มีทั้งหมด 4 เลขท้ายที่จะเตรียมลุ้นรับโชคนะฮะช่วงวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ มีใครกันบ้างนะฮะ ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ ก็มีทั้งหมด 4 หมายเลขนะที่เอามานะครับ เรียกว่าให้ลุ้นนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันนะเอามาเป็นแนวทาง นะครับ จากการคำนวณโดยวิชาโหราศาสตร์ คือวิชาโหรทายหนูนะครับ เป็นวิชาการเสี่ยงทายนะ เราเอาวันนะฮะเวลาคือวันที่ 1 เมษายนนะครับ 2565 นะครับ ช่วงเวลา 15:45 น.เนี่ยอยู่ในยามเสาร์นะฮะผูกดวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในลัคนา ยามนะฮะในดวงยามกรกฎครับนะฮะก็จะมี 4 เลขท้ายนะฮะย้ำว่า 4 เลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ ดวงของคุณอาจจะได้โชค ก้อนใหญ่ ในช่วงต้นเดือนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าดวงคุณ จะบุญภาวาสนาถึงไหมก็ต้องดูในเรื่องของพื้นฐานดวงด้วยนะแต่ว่าอันนี้เราก็ เป็นแนวทางนะครับเลขแรกครับที่ถือได้ว่าแหมมีความโดดเด่นจริงๆเลยคือ เลข1ครับ ใครที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข1นะต้องบอกได้ว่า คุณจะมีโชคแล้วจะมีโอกาสดีๆนะครับพอลัคนาในโหรทายหนู อยู่ลัคนากรกฎมีดาวอาทิตย์คือเลข1ครับไปอยู่ในเรือนลาภะครับ ลาภไง อาทิตย์คือเงินนะครับ ไปอยู่ในลาภก็จะมีเงินจะมีลาภจะมีโชค <laughs> นะครับ ดวงเรียกว่า มีโอกาสนะครับเป็นจังหวะที่โดดเด่นนะครับและเลข1เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าเงินทรัพย์สินนะครับอาทิตย์แปลว่าทอง นะฮะใครที่ชอบ ในการเก็บสะสมทองนะครับ ที่มีค่าคุณจะมีผลตอบแทน มากขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นสื่อนำโชคนะครับของคนที่มีเลขท้ายลงเลข1นะครับ ก็ที่บอกไปครับอาทิตย์คือเจ้าเรือนกระดุมพระนะแปลว่าเงินนะครับแปลว่าทรัพย์สินไปอยู่ในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สินของคุณเนี่ยจะเป็นโชค นะครับสื่อที่นำโชคคุณก็คือเลขที่บัญชีนะครับเลขที่ธนาคารเลขท้าย3ตัวหลังนะบัตร ATM ท้าย3ตัวหลังนะครับบัตรเครดิตท้าย3ตัวหลังนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ Book Banking นะครับดูรหัสผ่าน3ตัวหลังนะครับที่คุณเวลาว่ารหัสผ่านเข้า Book แอปพลิเคชันน่ะนั่นแหละครับ จะให้โชคหรือนะครับไปทำ ธุระในแบงก์จะได้บัตรคิวก็ดูตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคหรือหาโอกาสไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเสริมดวงไง ถวายเทียนถวายไฟฉายนะฮะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวค่าน้ำค่าไฟโดยเน้นไปที่ค่าไฟนะจะได้เสริมดวงเรื่องโชคลาภของคน ที่ลงท้ายด้วยเลข1นะครับผม เลขท้ายต่อไปครับที่ดูแล้วเนี่ยมีความชัดเจนนะ ที่จะมี ลุ้นในเรื่องของโชคลาภครับก็คือเลข0นะ ใครที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข0ครับดวงของคุณมีเกณฑ์แล้วนะ จะโชคดีแล้วนะครับนะฮะเลข0นี่ไปอยู่ในเรือนลาภะครับร่วมกับดาวพฤหัสกับดาวเลข1นะ ก็พฤหัสก็เลข5ครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็เลข1มันสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน คนลงท้ายเลข0เนี่ยนะดวงของคุณจะมีโชคนะครับหาโอกาสไปสักการะไหว้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเลข1ก็คือหมายถึงกษัตริย์เลข5ก็คือเสด็จพ่อร5เลข0ก็คือวงกลมวงเวียนนี่แปลความหมายสรุป3เลข3ดาวคือไปไหว้เสด็จพ่อร5นะครับที่ลานพระบรมรูปทรงม้า เท่านั้นนะอันนี้เน้นนะครับเพราะว่า ดวงของคุณเนี่ย ช่วงนี้จะถูกโฉลกกับท่านนี่ท่านจะให้โชคให้ลาภ นะครับคนที่ลงท้ายด้วยเลข0นะจ๊ะ ถือว่า ดวงมาแล้วนะครับก็ จังหวะโอกาสมาแล้วนะครับหมดหนี้สินได้แล้ว <laughs> เอาละครับเลขลงท้ายต่อไปครับลำดับต่อไปได้แก่ เลข 5 ครับนะ ใครที่ ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข5นะฮะเตรียมตัวหัวเราะ555ได้เลยนะเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยจะมีโอกาสนะครับ ในเรื่องของโชคลาภเป็นจังหวะที่จะโกยทรัพย์นะจับทรัพย์ใหญ่นะครับผมดาวพฤหัสครับหรือเลข5เนี่ยครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะ สุภะคือที่สูงนะฮะ ช่วงนี้ใครเดินทางนะครับนั่งเครื่องบินหรือไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่สูงสูงเนี่ย นะฮะคุณจะมีโชคลาภนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับจะหยิบโชคลาภมาให้นะครับลองให้ คนที่เคารพนับถือคนเมตตาซื้อมาให้นะครับดวงคุณจะมีข่าวดีจะมีสิ่งดีๆจะมีรางวัลนะครับ เป็นผลตอบแทนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะดาวพฤหัสไปว่าเลข5ไง นะฮะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณก็จะมีโอกาสละที่จะเปิดทรัพย์รับโชคนะครับดวงของคน ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข5จะมีข่าวดีเตรียมเฮเตรียมเฮงกันได้ นะครับผมและนะฮะ ลำดับต่อไปลำดับสุดท้ายครับ ด้วยเลข6 <laughs> คนลงท้ายด้วยเลข6ครับ ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะฮะ ไปโคจรนะครับในตำแหน่งดาวอยู่ในเรือน สหชะครับสหชะคือการเดินทางนะช่วงนี้เดินทางบ่อยๆนะจะมีโชคเจอคนเยอะๆจะรับทรัพย์นะครับผมมีสังคม เรียนออนไลน์ไปเรียนสัมมนาอะไรก็ตามอย่าอยู่เก็บตัวอยู่คนเดียวล่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องทำอะไรต้องเจอคนเยอะๆอย่างไรก็ตามตรงเนี้ยยังไงก็เจอสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องระแวงไม่ต้องตกใจนะครับเรียกว่า พบคนดีไงคนดีจะไปหาสิ่งดีๆนะครับก็จะเกิดโชคลาภได้โดยเฉพาะเพื่อนนะ เพื่อนในดวงเนี่ย นะครับจะให้สิ่งดีๆแล้วนะครับเน้นไปในเรื่องของโอกาสนะกันนะฮะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะชอบเก็งกำไรชอบลงทุนนะครับก็เพื่อนนี่แหละครับ <laughs> จะนำข่าวดีมาให้เพราะฉะนั้นก็ดูตัวเลขของเพื่อนเลยนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับปีพศเกิดนะฮะเลขบัตรประชาชนลงท้ายตรงนี้แหละครับแหมสำคัญอย่างยิ่งนะฮะที่ใครชอบตัวเลขเนี่ยก็เอาไปลองไปวัดใจดูแล้วกัน <laughs> นะครับว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีโชคมากขนาดไหนแต่บอกได้เลย นะครับคนลงท้ายด้วยเลข6เนี่ยนะเตรียมตัวว้าวได้เลยนะครับในเรื่องของความปังนะครับในเรื่องของโชคลาภนะฮะในช่วง วันที่1เมษายนนี้นะครับเตรียมตัวเข้าวินได้เลยนะฮะ <laughs> นะครับทั้งหมดก็เป็นการทำนายแบบเรียกว่าสนุกสนุกนะบันเทิงบันเทิงนะครับแล้วก็เป็น เครื่องมือนะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะอย่า เหมาหมดอย่าให้ความสำคัญกับตรงนี้มากนะครับท้ายก็อยู่ที่การลงมือการทำนะครับนะครับเอาเป็นแนวทางครับนะฮะถ้าชื่นชอบกันนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับแล้วก็แชร์เยอะๆนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับและก็ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะที่ติดตามผลงานพี่หมอนะครับมาตลอดนะแล้วก็จะนำเสนอผลงานดีๆในโอกาสต่อไปนะจ๊ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าครับ เราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาให้เพื่อนๆนะติดตามกันสวัสดีครับ